อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดนะทุกคนที่เห็นไปไวๆจริงๆคือน้องมีเยอะมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะที่มีเยอะมากๆฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา unbox พัสดุที่เราดองไว้นานมากๆนะคะอันนี้ก็น่าจะประมาณปีสองปีได้แล้วนะคะ ที่เราซื้อมาแล้วเรายังไม่ได้แกะเนาะคือบางอันก็อาจจะมีหยิบไปใช้แล้วแหละแต่ว่าบางอันก็ยังอยู่ในห่อเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง แบรนด์แรกนะคะจะเป็นแบรนด์ Sticker Lover นะคะ อันนี้เป็น Lucky Bag นะทุกคน แล้วเราก็ซื้อสติกเกอร์มาเพิ่มด้วยนะคะ นี่ก็มีด้วยกันทั้งหมดสามลายนะ แต่ว่ารู้สึกจะเอาไปใช้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูในซองกันนะคะ ว่าเราจะได้สติกเกอร์อะไรบ้าง ได้สติกเกอร์เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอเก่าแล้วก็คอใหม่ปนๆกันไปเนาะทุกคน นี่นี่เรายังไม่ได้ใช้เลยอะมันน่ารักมากๆอะจะมีหลายขนาดเลยนะคะ นี่ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ซื้อมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Good Daisy ทุกคน เขาจะมีการ์ดมาให้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แถม ซึ่งน้องก็จะมีความ glitter วิบวับด้วยนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์คริสต์มาส เนื้อสติกเกอร์ของเขาดีมากๆเลยค่ะทุกคน เนื้อมันจะเป็นนิ่มๆ แล้วก็มีกากเพชรวิบวับแบบนี้ ชอบมากๆ อันนี้จะเป็นแบบโฮโลแกรมนะคะ นี่เราก็ซื้อมาเก็บนะ จริงๆไม่กล้าใช้หรอก อันนี้จะเป็นลายฮาโลวีน เป็น glitter ต่อมาจะเป็นแบรนด์ของ Nunteller สิ่งที่เราได้มาก็จะมีสติกเกอร์อีกแล้ว แล้วก็เป็นสติกเกอร์พื้นหลังใสขุ่นนะคะ จริงๆมันมีกระดาษโน้ตก้อนเล็กอีกก้อนแต่ว่าเอาไปใช้แล้ว นี่ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตน่าจะขนาด เอ ห้า นะคะ เราได้มาด้วยกันทั้งหมดสองลายนะทุกคน ความหนาของน้องก็จะประมาณนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันเก่านะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่า ความหนาของน้องก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวกระดาษอะไม่ได้บางมากสักเท่าไหร่นะคะ คือโอเคเลยแล้วก็ลายน่ารักมากๆ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันเก่านะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหม แต่คิดว่าอาจจะไม่มีขายแล้ว ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้เนาะ ชื่อร้านว่านูนเทเลอร์ แล้วก็มีสติกเกอร์จิ๋วๆอันนี้มาให้ด้วยน่ารัก ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์หน่อมแนม ซึ่งจะบอกว่าเป็นคอลเลกชันเก่าแบบเก่ามากๆเลย ตั้งแต่ลายเส้นแรกๆของเขาเลยนะคะ ซื้อมานานมากๆเลยเรายังไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวให้ดูชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ อุ๊ย อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นเนื้อแบบวิบวับกากเพชรอีกแล้ว แล้วก็จะมีกระดาษโน้ตจำนวนแผ่นก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ แผ่นได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระดาษของเขานะคะ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็เลยได้มาสองเล่มต่อหนึ่งลายเลย นี่แล้วก็มีลายนี้ด้วย อันนี้จะบอกว่ามันเป็นคอลเลกชันเก่าของเขานะทุกคน ตอนนี้น่าจะไม่มีขายแล้วนะ เพราะว่าเขาแบบมีลายเส้นใหม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูแล้วมีเป็นที่เป็นคอลเลกชันใหม่ด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ล่าสุดนะ เพราะว่าเราซื้อมานานแล้วเหมือนกันเนาะ ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นของ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าแบรนด์อะไรเดี๋ยวนะ เพราะว่าซื้อมานานแล้ว ไม่ค่อยได้ซื้อน้องเลย จำไม่ค่อยได้ว่าชื่อร้านอะไร นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ มีการ์ดด้วยทุกคน สติกเกอร์น่ารักมากๆ น่าจะเป็นแบรนด์นี้นะคะทุกคน ไม่กล้าอ่านกลัวอ่านผิด จะบอกว่าสติกเกอร์ลายน่ารักมากๆ ต่อมานะคะอันนี้เป็นของเวนเตชาย น่าจะอ่านถูกนะ จริงๆอ่ะเขาเป็นซองสุ่มแต่ทีนี้คือเอาไปใช้มาบ้างแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของที่เรายังไม่ได้แกะออกมาใช้ มันน่ารักมากๆเลยทุกคน อันนี้จะเป็นกิฟต็อกนะคะ นี่ลายเส้นของเขาจะเป็น feel แบบเท่ๆนะอันนี้อ่ะ ใครที่ไม่ชอบลายการ์ตูนเด็กๆสักเท่าไหร่ก็แนะนำแบรนด์นี้เพราะว่ามันน่ารักมาก นี่ นี่ก็จะเป็นตัว character ของเขา มีสติกเกอร์เป็นชิ้นเล็กๆ อยู่ประมาณ สองสาม ชิ้น แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการ์ดนะคะสำหรับเขียนข้อความตรงนี้ แล้วก็มีซองใส่เหรียญมาให้ด้วย แล้วก็จะมีเป็นโปสการ์ดนะคะ นี่ด้านหลังสามารถเขียนได้ด้วย น่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นเทปของแบรนด์ Happy Sticky นะคะ เราจะแกะมาให้ดู นี่ นี่ด้านหลังเทป อันนี้ด้านหน้าเทปนะคะ ลายของน้องก็จะประมาณนี้ น่ารักดีทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกล่องที่เรายัดของใส่ไว้เยอะมาก เดี๋ยวมาเปิดดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ทุกคน เต็มไปด้วยเทปที่อัดแน่นมากๆ เดี๋ยวเรามาไล่แต่ละแบรนด์เลยนะคะ นี้จะเป็นแบรนด์ของจุ๊ปป้าแจง อันนี้ก็น่ารักนะคะ ลายเส้นของเขาสวยมากๆ รู้สึกว่าเหมือนเขาจะไม่ได้ขายแล้วนะคะ ตอนนี้ คือถ้าใครไปซื้อตามก็อาจจะไม่มีแล้ว แล้วก็ เราไม่ได้ปล่อยต่อนะทุกคน เพราะเราก็ซื้อมาเก็บเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดอะเราซื้อมาตอนที่เขาเป็นกล่องสุ่มหรือว่าตอนที่ลดราคาหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็เลยได้มาหลายม้วนมากๆ น่ารักมาก เป็นลายเส้นที่สวยมาก แอบเสียดายเหมือนกันนะ อยากให้เขากลับมาขายสติกเกอร์อีกอะ เป็นแบบพวกเครื่องเขียนเนาะ เพราะว่าลายเส้นของเขาสวย นี่ทุกคน วาดเก่งมาก แล้วก็อันนี้ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะมันเป็นสีดำ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของแบรนด์อะไร แต่ว่าน่ารักมาก จะเป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นชิ้นๆที่ลอกออกมาได้อะเนาะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นของแบรนด์น้องเจ นี่มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ เขาแพ็คมาดีมากๆ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แถมนะคะ จะเป็นลายการ์ตูน จะเป็นลายการ์ตูนรูปเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ เป็นแบรนด์ Love Stick นะคะทุกคนนี่ เราได้มาด้วยกันทั้งหมดสามลาย ต่อมานะคะ คือมันมีหลายแบรนด์มากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาแบรนด์นี้ก่อน อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Goto Sticky นะคะ แบรนด์นี้แม่ค้าน่ารักนะทุกคน ใครที่อยากซื้อแนะนำเลย เป็นสติกเกอร์อันเล็กๆ จริงๆ สติกเกอร์ชิ้นใหญ่ๆเขาก็มีนะ คือเขามีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะมากๆร้านนี้ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็มีลายใหม่ๆมาอัปเดตเรื่อยๆเลย นี่อันนี้จะเป็นลายซ้ำกับเมื่อกี้ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนโฮโลแกรมด้วยนะทุกคน วิอันนี้สีน่ารักมาก มีโฮโลแกรมวิงวิงให้ด้วย เป็นเนื้อโฮโลแกรมหมดเลย ดื้อมากทุกคน แนะนำเป็นร้านสติกเกอร์ที่มีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นขนาด เอ หก นะคะ ต่อมาต่อมานะคะ เดี๋ยวนะทุกคน คือมันมีหลายแบรนด์ที่รวมกันอยู่ในกล่องนี้มาก อันนี้จะเป็นแบรนด์โฮลาลินเดย์นี้สามารถเอารูปมาใส่ได้เป็นสติกเกอร์แปะ รูป นี่ก็จะเป็นตกแต่ง frame card นะ เมื่อก่อนคือฮิตมากนะ ที่เป็นลายเอาไปตกแต่ง frame card อะ นี่ก็ซื้อมาไง แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ด้วยนะทุกคน จนตอนนี้เขาเลิกฮิตไปแล้วจ้ะ อ่ะ แล้วก็ของซูเปอร์แจงยังไม่หมดนะคะ มีเป็น สติกเกอร์ด้วย ตัวเนื้อสติกเกอร์ของเขาดีมากๆเลยนะ อันนี้จะเป็นแบบ glitter เนาะ นี่ดูดิทุกคนลายเส้นสวยมาก แอบเสียดายที่แม่ค้าไม่ได้ทำต่อแล้ว ชอบมากๆเลยแบรนด์นี้ก็เป็นอีกแบรนด์ที่เราชอบ ต่อมานะคะน่าจะเป็นแบรนด์สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นแบรนด์หน่อมแนมเนาะที่เราให้ดูไปนะคะ อันนั้นจะเป็น ลายเส้นเก่าของเขาเนาะที่เป็นกระดาษโน้ตอันนี้ อันนี้จะเป็นลายเส้นเดิมของเขา ซึ่ง ตอนนี้ก็ไม่มีลายเส้นนี้ ขายแล้วนะ คิดว่านะคะ เพราะว่าเขามีลายเส้นใหม่เนาะ ลายเส้นเก่าของเขาจะเป็น น้องคนนี้ อันนี้จะเป็นลายเส้นใหม่ คือคนละแบบเลยทุกคน น่ารักคนละแบบแล้วแบบ ลายเส้นใหม่คือโคตรน่ารัก น่ารักสุดๆ มี glitter ด้วยนะ นี่ น่ารัก ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก อันนี้เราซื้อมาตั้งแต่ คริสต์มาสของปี สองศูนย์สองหนึ่ง เป็นกล่องสุ่ม คริสต์มาส น่ารักมาก ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก เพราะว่าชอบสีชมพู แล้วก็จะมีเป็นเข็มกลัดมาให้ด้วย นี่ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ แบบเล็กๆนะคะ อันนี้ จะเป็นกระดาษโน้ต น่าจะซื้อครั้งแรกกับล็อตที่แล้ว แล้วก็เอามาใส่ไว้ในกล่องนี้ อันนี้ก็ยังมีเป็น กระดาษโน้ตด้วย ก็จะมีเป็นตัวปกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านใน จะเป็นประมาณนี้ได้หลายแผ่นมากๆ เขียนแบบ จุกๆเลยนะคะ เพราะว่าให้มาเยอะเนาะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายจะเป็นเทป นี่จะเป็น เทปสำหรับตกแต่งไดอารี่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูทีเดียวสี่ม้วนเลย ลายก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดสำหรับคลิปในวันนี้นะคะทุกคน คือเรียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ของมันอาจจะเยอะนิดนึงนะทุกคน คือน้องเยอะมากจนไม่สามารถเรียงแบบว่าให้เห็นทุกชิ้นได้นะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นของที่เราดองไว้นานมากๆเลย มีโอกาสได้แกะสักทีสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนะคะ ใครอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ